ครับ
เสิร์ฟ
เอาเปิดหลังเท้า เอายก เอามงมาเจ้าจีนเกี่ยว เอายกประธานห้างว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้ประธานห้างเสิร์ฟไป เอาเจ้าเตยเปิดหนึ่งเอายิ่งวิ่งวิ่งวิ่งยกเข้ามา เอาคนกรุงเทพมงมาเอาโอ้ยประธานห้างเปิดแตกเรียบร้อย
หรือยังครับเดี๋ยวผมสอบถามให้ครับสวัสดีคุณเมธานีครับ
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกสอง
จีนอุดรยกไป
ปักเข้าให้เรียเอา
ลูกนี้
โอ้โห
ประธานห้างเหมือนจะเจ็บขาครับเป็นไรครับ ต่อหนึ่งครับ
เอาเปิดหนึ่ง
จีนอุดรยกไปประธานห้าง
เอายกสอง เอามงเข้าไปโอ้เรียบร้อย
ห้า
เอาเปิดหนึ่งเอายกสองเอา
ลูกล้นครับจีนอุดรยกไปประธานห้าง
หล่นมาแล้วครับอยู่ที่ประธานห้างว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อย
แม่ เบาๆครับ
เอาแล้ว
ดูครับจังหวะเดินยังลำบากครับ
แกเดินกระเพกกระเพกแล้วครับ
เรียกว่าใจสู้จริงๆครับ
แต่ว่าฝั่งนู้นก็ ลดในการข้ามให้นะครับข้ามหัวได้เหมือนกันไม่ได้ข้ามอย่างอื่นนะครับข้ามหัวเท่านั้น
สองต่อหกจีนอุดรเสิร์ฟ เตยเปิดสบายครับยกมา ติดเกี่ยวหลังเท้าครับยกไปประธานห้าง
เอาแล้วอยู่ที่ประธานห้างปักเอาเจ้าเตยยังได้อยู่
เตยยังเปิดซ้ายได้ครับยกไป
อยู่ที่คนกรุงเทพแปรมา
คนกรุงเทพแปรมาง่ายๆครับจีนยกใส่หัว
เปิดหนึ่งเอายกสอง ปักเขาเอามงไปเจ้าเตยเกี่ยวได้
ยกมา
เอามงมาเรียบร้อ
โอ้
เปลี่ยนทรง
ยโอ้โห
นะครับสวัสดีครับแอดสวัสดีครับผม
เอาเปิดหนึ่งเอายกสองประธานห้างมงไปเจ้าเตยเกี่ยวหลังเท้าเอายกขึ้นมาคนกรุงเทพมงมาเจ้าจีนเปิดหัวเอายกเข้าไปประธานห้างปักเขาให้
จีนยกไปประธานห้าง เตยเปิดหลังเท้าได้ครับ คนกรุงเทพมงตีเกี่ยวเจ้าจีนครับ ยังอยู่ครับเตยยกมาใหม่
เอาแล้วเอาแล้วปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห
ได้แต้ม
ต่อสองครับ จีนอุดรเปิดซ้าย ยกไป โอ้ ลูกนี้เจ้าเตยแตกซ้ายครับ
เปลี่ยนทรง
เตยเปิดซ้ายครับยกมา
เอามงมาเจ้าจีนเปิดหนึ่งเอายกสองประธานห้างมงไปเจ้าเต้ยโอ้โห
โมงมา ง่ายๆครับ จีนอุดรยกไปใหม่ประธานห้างโมง
ได้แต้ม แปด
ห้าต่อแปดครับจีนอุดรเสิร์ฟยอด
ห้าต่อแปดนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกสอง
ยกมาคนกรุงเทพโมงตีเกี่ยวเจ้าจีนครับ
เอามงมาเอาเปิด เอาเจ้าจีนยกเข้าไป
จีนไหลไปประธานห้างโมงไม่โดนครับเอาใหม่ คนกรุงเทพยอดเบาๆครับ
เปลี่ยนทรง
คอนเทนต์แล้วครับ
ได้เปล่าเสิร์ฟไป
เอาเปิดหนึ่ง
เจ้าจีนยกหนึ่งยกสองประธานห้างทำไงตีมาเอา
เอายกไปประธานห้างเอามงไปข้างหลังเจ้าเตยเกี่ยวหลังเท้าเอายกเข้ามา
เตยยังรับหลังเท้าได้
เอามงมาเรียบร้อย
โอ้โห คนกรุงเทพได้แต้มเตยเสิร์ฟเจ้าจีนรับด้วยหัวยกมา
เทพโมงครับเตยเสิร์ฟ
เอามงไปเอา
ประธานห้างตีมาเจ้าจีน
เอาละครับอยู่ที่คนกรุงเทพมงยอด
เจ้าเตยยกไปคนกรุงเทพทำไงยอด
เรียบร้อยไหมเรียบร้อย
โอ้ เรียบร้อยนะฮะลูกนี้ห้า
เตะให้จบเกมแล้วครับ
สิบเอ็ดต่อห้านะครับ
ไม่อยากให้จบแค่
เอาเปิดหนึ่ง
เกมแบบนั้นครับ
ยกสองเอา
ไปดูประธานห้างตี
เอาเจ้าเตย
เรียบร้อย ได้แต้ม
หก
หกต่อสิบเอ็ดนะครับ
โอ้ลูกนี้คนกรุงเทพโมงออกไป
ออก
โอ้โหหม่งออกนะครับ
เยอะครับ
เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ
สวยครับ
เปลี่ยนทรง
เอาเบียร์มาเถอะเนี่ย
เอามงมาโอ้ยมงออกอีกแล้วครับ
ออกเปลี่ยนทรง
เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เอายกเข้ามาเอามงมาเอาอุ้ย
เปลี่ยนทรง สิบเอ็ดเจ็ด
สิบเอ็ดเจ็ดนะครับ เอายกเข้าไปเอามงเอายกหล่นไปนะครับ
เปลี่ยนทรง ออกได้แต้ม
แปดสิบเอ็ดนะครับ
แปด สิบเอ็ด ออก
แต้มเดียวเกมนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปอยู่ที่ประธานห้างเอามงเข้าไปเจะเตยเปิดหัวได้เอายกอยู่ที่คนกรุงเทพเอามงยอดแต่จีนยังง่ายอยู่ยกเข้าไปประธานห้างมงเข้าไปโอ้โหยังไม่เกมนะครับ
เปลี่ยนทรง
แปดสิบสองนะครับเปิดเอายกเข้ามา เอามงมาเจ้าจีนได้อยู่เอายกเข้าไปอยู่ที่ประธานห้างปากต้องให้เจ้าเตยเปิด
เสียครับ หกสิบสอง
เก้าสิบสอง เอามงมา
เสีย เปลี่ยนทรง สิบสองเก้า
สิบสองเก้านะครับ เอาเจ้าเตยยังเกี่ยวได้อยู่ที่คนกรุงเทพเอามงมาเรียบร้อย
สิบสามเก้าเกม
จบเกมนะครับ
คู่นี้เป็นฝ่ายคนกรุงเทพนะครับเอาชนะประธานห้างได้นะครับ
เจ้าเตยกับ ชนะไปนะครับสิบสามต่อเก้านะครับ
แต้ม